มื้อนี้จะมาแนะนำวิธีโค้งหัวเด้อ สิ่งเฮามีคือบรรทัดเนาะ เชือกวัดทุกคน แล้วก็ซอกเด้อ ใช้สองสีเลยเนาะ เพราะว่าชิ้น มันจำเป็นต้องได้ใช้สองสีกลมข้ามกันเนาะ แล้วแอวยี่สิบเก้าท้าย สามสิบหก สามสิบเจ็ด แอว ยี่สิบเจ็ดท้าย สามสิบสี่เนาะสำหรับผืนนี้เราจะโค้งบ่เท่ากันเด้อทุกคนเด้อ นี่วิธีการเนาะมันอย่างต่างๆอยู่ในปึบนี้ทุกคนก่อนเราจะไปโค้งหัวเราสอบความกว้างและเฮ็ดแบบใดก็บอกให้ละเอียดอยู่ในนี้แล้วก็วิธีการโค้งหัวเด้อทุกคนเด้อจะมีการบอกละเอียดเนาะโค้งหัวเอวเท่าใดเอาเท่าใดเนาะวิธีการวางไม้บรรทัดก็มีให้คือกันเด้อทุกคนเด้อว่าเฮ็ดแบบใดเนาะบรรทัดหน้าหลังเออนุ่งขวาไปซ้ายนุ่งซ้ายไปขวาเฮ็ดแบบใดเนาะแล้วก็จะมาโค้งกันเลยเนาะตามในปื้มบอกนี่ได้เออแต่ว่าแม่หนูจืดแล้วเนาะบ่เบิ่งในมีในปื้มบอกเลยทุกคนเด้อเราจะเอาเท่าใดอันนี้ลูกค้านุ่งซ้ายไปขวาเนาะเราก็จับข้างซ้ายเก็ดใหญ่ข้างขวาเก็ดใหญ่ข้างซ้ายแบบนี้พับไปแบบนี้เนาะใบมันเอาประมาณนี้เนาะถือว่าโอเคแล้ว แล้วเราก็จะใช้ซอกตัวนี้สำหรับตัวนี้แม่หนูจะเอาลงหลายกว่าตัวนั้นเนาะสองไปปลายทุกคนสองไปปลายเกือบสามนี่เราปีนมาแบบนี้แล้วก็ขีดโค้งหัวแบบนี้บรรทัดเอาเว่หัวขึ้นหัวลงได้เลยเด้อทุกคนเด้อขึ้นแนวนี้เนาะอันนี้หัวเอิ้นหัวมันเนาะหัวขึ้นหัวลงได้สบายโค้งทางหน้าแล้วมาโค้งทางหลังทางหลังตัวนี้กาเครื่องนิ้วเนาะค่ะบ่จำเป็นต้องขีดก็ได้ทุกคนเพราะว่าถึงผืนเราจะเอาเครื่องนิ้วแล้วก็ปืดมาโค้งทางหน้าเนาะสาธุพอดีเนี่ยคู่มาเลยไม่ได้ใส่บัตรแล้วตัวนี้เนาะตัวนี้เราจะแน่ซื้อเข้ามาทุกคนซื้อมาเพียงเก็ตใหญ่เด้อทุกคนเด้อนี่ซื้อเข้ามาเพียงเก็ตใหญ่หรือว่าทางนี้เนาะเอายับลงทางนี้สมมติว่าสองกับสี่ขีดทางนี้เอาสองกับห้าขีดก็ได้เด้อทุกคนเด้อทางกลางเนาะเราจะเอาลงจักหน่อยนี่เอาลงจักหน่อยให้มาเพียงซื้อเก็ตใหญ่เก็ตใหญ่มันจะเป็นเก็ตข้างซ้ายเนาะตัวนี้แล้วก็โค้งขึ้นมาแบบนี้วิธีการโค้งตัวนี้สำคัญทุกคนเนาะสำคัญให้เบิ้งเนาะให้เบิ้งนั่นใดก็คือเบิ้งเดี๋ยวปรับกล้องแป๊บหนึ่งเบิ้งบรรทัดสมมติว่าเราเอาหัวเพียงตัวนี้เนาะมันบ่แม่นว่าสิถือเสมอไปได้ทุกคนหัวบรรทัดเพียงตัวนี้บ่แม่หนูบ่เกี่ยวเด้อทุกคนเห็นบ่ปลายบรรทัดมันกายคองขีดขึ้นไปแล้วเพราะฉะนั้นเราจะเป็นต้องเสียนหาและตัวนี้บ่ให้มันขึ้นหลายเราก็ต้องลูบลงในจักหน่อยเนาะเสียนหาเห็นบ่ให้มันโก้งงามทุกคนนี่นี่ให้มันโก้งงามแบบนี้แล้วเราก็จังโค้งเด้อนี่อันนี้คือวิธีการโค้งหัวเนาะแล้วเรียบร้อยแล้วก็มาปืดเบิ้งบอนเราโค้งทางหน้ากับทางทางนอกกับทางในเนาะตัวนี้จะเป็นทางในตัวนี้เป็นทางหน้าถือว่าโอเคแล้วแล้วแล้วบัดนี้มาตัวนี้เนาะมาตัวนี้เฮาก็จำเป็นอันบ่จำเป็นก็บ่ต้องปืดเบิ่งก็ได้แต่สำหรับมือใหม่เนาะแม่หนูแนะนำให้ปืดเบิ่งเด้อทุกคนเด้อวิธีการมันอย่างต่างๆเนาะให้เบิ่งก่อนจนละเอียดจนเข้าใจซะก่อนบ่ว่าจะเป็นการโค้งหัวเนาะตัวนี้แม่หนูจะเอาจะเอาลงกว่าตัวนั้นเป็นไส้จ่อยไส้แห้งกว่าได้เออที่จริงแม่หนูแอลเจ็ดท้ายสามห้าได้ทุกคนแต่ว่าเออแม่หนูจะกลมกว่าเนาะแม่หนูจะกลมกว่าแต่ว่าผู้นี้เพิ่นจะเป๋กว่าเด้เออเพิ่นจะเป๋กว่า เอาลงส่งไป นี่เราจะใส่ซอกตัวนี้เพื่อให้มันเห็นแบบซี้เนาะ นี่เอาแต่ใบเด้อทุกคนเด้อ การอันนั้นสิ้นลาวเอาแต่ใบมันเด้อ ตัวนี้บ่เกี่ยวเนาะบ่เกี่ยวทุกคนตัวนั่นน่ะ ตัวนี้เราจะเป็นตัวใส่ขอใหญ่ ตัวนี้เราจะเป็นใส่ขอซื้อเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาแต่ใบเบื้องเทิงแบบซี้เนาะ เกล็ดมันหยังให้มันเพียงเด้อ นี่ แล้วเราก็วางบรรทัดแบบซี้ เอาขึ้นเอาลงก็ได้สำหรับบรรทัดนี่โค้ง แล้วก็ปีนเนาะแม่หนูจะเอามาโค้งทางหลัง ตัวนี้มันจะตายตัวอยู่แล้วข้างละครึ่งนิ้วเด้อทุกคนกาบ่ให้หลุดเนาะ แล้วตัวนี้เนาะเกล็ดตัวนี้ก็คือถ้าว่าเราเอาเกล็ดตัวนี้เข้าหลาย เกล็ดตัวนี้เข้าหลาย ตัวนี้มันจะขึ้นสูงเนาะเราก็ต้องดึงลงจักหน่อย แต่ถ้าว่าเป็นคนตุ้ยเราก็จะเฮ็ดให้มันงามเด้อ มันจะบอกมันจะบ่ง่ายแบบนี้เนาะคนตุ้ยน่ะ แต่ว่าคนจ่อยมันบ่ไกลเด้มันก็จะง่าย เพราะว่าช่วงบรรทัดอันนี้มันก็จะจอเนาะ มันก็จะง่ายมันเหมาะกับคนจ่อย คนตุ้ยเราก็จะเฮ็ดแบบนึงอีก แล้วก็ปืดมา ปืดมาแล้วเราก็คือเก่าทุกคน เพราะว่าลูกค้านุ่งเบื้องเดียวกัน นี่เราจะซื้อมาฮอดบอนเก็ตนี่เห็นบ่ อันนี้จะเป็นเก็ตใหญ่ เก็ตข้างซ้าย เราก็แน่ซื้อมาเลย ตืด แล้วก็มาโค้งขึ้นอีกเทื่อนึง นี่ นี่เบิ่งเราสังเกตตัวนี้สำคัญได้ทุกคนเลยเราบ่จำเป็นต้องเอาแบบซีได้ ถ้าเอาแบบซีแม่นบ่ถูกสูตรเลยเด้อ เห็นบ่นี่ปลายบรรทัดมันเงื้องขึ้นมาพีแล้วเนาะเราจำเป็นต้องได้เสียนหา เห็นบ่หาให้มันงามๆทุกคนนี่ ที่จัดขาประจำทั้งเบิดเนาะมาหยิบนะโอเค แล้วก็ถือว่าแล้วแล้วเนาะมีแต่เราจะไปเข้าหัว วันนี้หัวเนาะเราก็แทกเบิ่งก่อนเราบ่อยากให้มันเหลือหลายเด้เราบ่อยากไปแทรกหลายเราก็มาแทกเบิ่งแบบซี้ทุกคน เออแทกเบิ่งแบบซี้เราก็จะเอาลื้นจักหน่อยแบบซี้เนาะแล้วเราก็ตัดทิ้งได้เลย นี่แล้วเราก็ไปแทรก แล้วก็ฝากไว้เด้อผู้ใดอยากเป็นช่างหยิบซิ่นทุกคนบอกเลยว่า สูตรนี้เป็นสูตรที่เข้าใจง่ายเป็นสูตรที่ละเอียดเนาะเข้าใจง่ายเป็นไวมีครบสูตรครบไซส์ทุกคนอยากเป็นหยิบซิ่นเนาะอยากมีรายได้อยากสร้างรายได้อยู่เฮือน เอาไปเฮียนได้เพราะว่ามีบอกละเอียดเนาะบ่ว่าจะเป็นเส้นต่างๆ แต่ละหน้ามันจะบอกจะบอกคือกันทุกคนเพราะว่าจะอธิบายให้แบบละเอียดละเอียดเลยเนาะผู้ใดเอาไปแล้วบ่เข้าใจแม่นถามได้เด้อทักถามได้ทาง WhatsApp ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า แปด เก้า ห้า สี่เนาะแม่หนูจะเป็นคนตอบเองเลยจ้ะเห็นบ่นี่การอธิบายถือว่าละเอียดสุดๆทุกคนเอาไปแล้วซ้ำได้เฮียนกับตัวจริงเลยเนาะหรือว่ากว่าเราไปเฮียนแบบหลายหม่องหลายบ่อนเลยทุกคนเพราะว่ามันมีครบสูตรครบไซส์อยู่ในนี้แล้วเนาะเรื่องของหัวเกล็ดมันครบไซส์จะมีทั้งซิ้นต่อตีนซิ้นต่อตีนสองลูกความกว้างซิ้นแล้วก็การโค้งหัวแล้วก็การหยิบซิ้นหัวก้อยการเรื่องของซิ้นนะจะมีเบิดอยู่ใน